ถ้าหากว่าพูดถึงการผจญภัยแล้วเลยก็ ตัวผมเองก็ชอบการผจญภัย เพราะมันดูน่าค้นหาดี แต่ว่าการผจญภัยครั้งนี้จะไม่มีวันสิ้นสุด เพราะไม่มีใครรู้ว่าหลุมขนาดยักษ์นี้มันไปสิ้นสุดอยู่ที่ไหน
今答えが見つかるなら全部なくしてもいい。その声を離さないように。
อนิเมะเรื่องนี้มีชื่อว่า Made in the Abyss ชื่อไทยคือ นักบุกเบิกหลุมยักษ์ สตูดิโอที่สร้างอนิเมะเรื่องนี้ก็คือ Kinema Citrus ฉายอยู่ในซีซั่นซัมเมอร์ 2017 อนิเมะจะเป็นแนวไซไฟ adventure mystery ดราม่าแฟนตาซี มีทั้งหมด 13 ตอน คะแนนที่อยู่ใน My Anime List อยู่สูงถึง 8.86 เรื่องราวจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อ 1,900 ปีที่แล้ว เป็นสถานที่ที่ลึกลงไปใต้ดินที่ไม่มีจุดสิ้นสุด หลุมขนาดใหญ่นี่ปรากฏขึ้นมา และถูกค้นพบอยู่แถวทะเลทางใต้ของเบโอลุสกา เป็นหลุมขนาดยักษ์ที่อาจจะลึกลงไปไม่มีจุดสิ้นสุด ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ลึกลับและน่าค้นหา รวมถึงพวกสิ่งมีชีวิตโบราณที่อาศัยอยู่ในหลุมนี้ และก็ยังมีข้าวของโบราณที่มีค่าอีกมากมาย ที่ยังไม่ถูกค้นพบ และได้มีนักผจญภัยจำนวนมาก ที่ได้เข้ามาสำรวจ และพักอาศัยอยู่บริเวณปากหลุม จนเกิดเป็นเมืองขนาดใหญ่ขึ้นมา และหลุมนี้ก็มีชื่อที่เรียกกันว่า Abyss ลิโกะเด็กสาวผมเหลืองคนนี้ เธอก็เป็นนางเอกนะครับ น้องแว่นเนี่ยก็เป็นนักผจญภัยเหมือนกัน แต่ว่าเป็นแค่เพียงนักผจญภัยฝึกหัดเท่านั้น ซึ่งใน Abyss เนี่ยมันจะเป็นชั้นๆนะครับ และน้องแว่นก็ได้รับอนุญาตให้ลงไปแค่ชั้นแรกๆเท่านั้น เพราะว่ามันอันตรายน้อยที่สุดแล้ว ยิ่งลงลึกไปมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งอันตรายมากขึ้นเท่านั้น ทั้งสิ่งมีชีวิต สภาพอากาศ และยังมีพวกคำสาปของฉันอีกด้วย ไม่แน่ว่าอาจจะมีก็อดซิลล่าอาศัยอยู่ในจุดที่ลึกที่สุดของ Abyss ก็เป็นได้ ขณะที่น้องแว่นสำรวจเสร็จนั้นก็กำลังจะกลับขึ้นไปด้านบน แต่เสือกทะลึ่งเดินไปเจอ ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย คล้ายๆกับปลิงดูดเลือดผสมกับงู และก็มีเขากวางอยู่บนหัว จะเรียกมันว่าตัวอะไรดีวะ เรียกแม่งว่าเห็บหมาก็แล้วกัน น้องแว่นก็ได้วิ่งหนีไอเห็บหมาอย่างไว อยู่ก็เฮียแล้ว วิ่งสิครับ ไอ้เวนแต่ก็โชคดีที่มีคนมาช่วยไว้ได้ทัน และคนที่มาช่วยน้องแว่นเขาก็ได้หมดสติไป และก็พบว่าคนที่ช่วยเธอไว้ไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็น robot หรือหุ่นยนต์นั่นแหละ ซึ่งน้องแว่นมันก็คาดการณ์ว่าอาจจะมาจากชั้นล่างๆของ Abyss น้องแว่นก็เลยพามันกลับมาด้วย และเอาไปแอบไว้ในบ้านเด็กกำพร้าที่ตนอาศัยอยู่ หลังจากที่ robot ตัวนั้นได้สติ น้องแว่นก็ได้พบว่าเขาได้เสียความทรงจำไป น้องแว่นก็เลยตั้งชื่อให้ใหม่ว่า เล็ก แต่ผมไม่เล็กนะครับ ไม่ใช่ มึงอะชื่อเล็ก ซึ่งเป็นชื่อของหมาที่เธอเคยเลี้ยง เป็นกู กูคงจะภูมิใจตายเลย เอาชื่อหมามาตั้งชื่อให้กู และการผจญภัยของทั้งสองก็ได้เริ่มขึ้น เธอจะได้ข้อมูลของแม่เธอที่หายสาบสูญไปใน Abyss ไหม และเธอจะเป็นนักผจญภัยที่เก่งกาจแบบแม่ของเธอได้หรือเปล่า เพื่อนๆ ลองไปหาดูต่อกันเอาเองนะครับ ผมอนิเมะเรื่องนี้ก็จะออกแนวผจญภัยที่มีมิติยิ่งขึ้น และยังได้ลุ้นไปพร้อมๆกันอีกว่า ลึกลงไปใน Abyss พวกเขาทั้งสองคนจะต้องเจอกับอะไรบ้าง ด้านภาพขอบอกได้เลยนะครับว่าทำออกมาได้ยอดเยี่ยมมาก ภาพออกมาดูสวย มีมิติ ด้านฉากและ sound ประกอบกับเพลงนี่ สุดยอดไปเลย ฟังแล้วได้อารมณ์เลย ส่วนด้านเนื้อเรื่องนี่สนุกลุ้นตื่นเต้นเร้าใจ อาจจะมีปวดตับปวดไตกันบ้าง เพื่อให้มันได้ครบรสชาติของการ์ตูน เอารวมๆเลยละกัน สนุกมากๆ เนื้อเรื่องก็ดีมากๆเลยนะครับ ต้องไปหาดูกันแล้วแหละ พูดซะขนาดนี้ และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วเลื่อนเมาส์มากด Subscribe ให้ด้วย ปุ่มอยู่ใกล้ๆกัน กดแม่งให้หมดเลย ส่วนวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมต้องขอตัวลงไปสำรวจรอบๆเมืองก่อน เพราะว่าผมเป็นรปภ. เฮ้ย ไอเวนขโมยนะ สวัสดีครับ บายบาย
色とりどりの夢重ねて、明日はどこに向かう、君と一緒にいれたら。